ครับได้มาแล้วตัวหนึ่งครับ แล้วก็มาดูหลังนี้ อันนี้ใส่บ่วงไว้ไม่ถูก ครับ ใส่บ่วงไม่ไม่ถูกก็ดูครับ นี่ ใส่ไว้ อัน มืดครับผมมาดูตอน ดึกครับ เอ้าหลังนี้ เห็นเม็ดทานตะวันหายครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้ตรงนี้ อุ้ยอะไรขาวๆครับ ขาวๆเรียบร้อยครับนี่ ติดอีกแล้วครับ ตัวที่สอง เห็นไหมครับ หนูนอนอยู่นะครับ เหมือนจะเป็นหนูท้องขาวเลยครับ ตัวที่สองครับ เหยื่อเม็ดทานตะวันนะครับ หลังจากใส่บ่วงมาหลายวันไม่โดน เจอเม็ดทานตะวันนะครับ แต้มที่สองครับ นอนแองแมงอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาโชว์กันครับ โอ้โหเข้ากลางลำตัวเลย เรียบร้อยกลางลำตัวเลยครับ สองแต้มครับผม